ทำความรู้จักนอลลี่นาริสา มิสแกรนด์ตรัง 2024 สวยหุ่นดี มีมงกุฎการันตีความแซ่บ แม้ว่าการประกวดจะจบลง แต่ภาพจำของนอลลี่นาริสายีซุน มิสแกรนด์ตรัง 2024 ยังคงตรึงตาตรึงใจแฟนๆ ด้วยโครงหน้าโฉบเฉี่ยว หุ่นทรงนาฬิกาทราย และรอยยิ้มพิฆาต ทำให้การปรากฏตัวบนเวทีแต่ละครั้ง มักเรียกเสียงเชียร์ได้เป็นอย่างดี ด้วยหัวใจของนักสู้ การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 ที่ผ่านมา นอลลี่ขอดับเครื่องชน จัดเต็มทั้งกิจกรรมระหว่างเก็บตัว และรอบเก็บคะแนนพรีลิมินารี ได้ใจแฟนนางงามที่ติดตามเชียร์มาตั้งแต่ต้น ตัดมาที่ชีวิตส่วนตัวยิ่งไม่ธรรมดา กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ความสามารถอัดแน่น นอกจากเป็นนางงาม ยังเต้นและร้องเพลงได้ด้วย ส่วนเส้นทางนางงามของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องจับตาดูให้ดี เพราะสาวคนนี้มองข้ามไม่ได้จริงๆ